เมื่อย่างเข้าอายุ สามสิบเก้า นะครับ หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำก็ป่วยตามคำทำนายของ เอ่อ หลวงพ่อปานนะครับ ที่ที่บอกว่าอาจจะตายตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบเก้า นะครับ อาจจะตายได้ทั้งสองครั้งแล้วก็ให้ต่ออายุนะครับ ปรากฏว่าป่วยคราวนี้นานหน่อยป่วยถึงสองปี ตอนแรกเริ่มป่วยนะครับ อาการหนักมาก ในวันที่สามท่านก็พยุงกายนะครับ ขึ้นพิงพนักเตียง เจริญพระกรรมฐานจนถึงที่สุด แล้วก็ปลง จิตทอดอาลัยในสังขาร ตัดความอาลัยอาวรณ์ในทุกอย่างจนหมด มุ่งจิตตรงต่อพระนิพพาน คือหลวงพ่อฤาษีดำนิคิดว่าน่าจะละสังขารแล้วนะครับ เมื่อตอนอายุ สามสิบเก้า ขณะนั้นเองก็ปรากฏว่าตัวเองเดินขึ้นไปในวัดวัดหนึ่ง มีบริเวณกว้างขวาง มีกำแพงล้อมรอบ มีโบสถ์ มีศาลา มีกุฏิ มีหอระฆัง มีทั้งกำแพงและสิ่งก่อสร้างตลอดจนพื้นที่รองรับ ดูระยับสวยสดงดงามเหมือนทองผสมแก้ว